มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รวมหวยเด็ดนะคะ เลขแม่น้ำหนึ่ง เลขไฟเซอร์ โหรดวงดาวให้สามตัวสองตัว และหวยคนดังค่ะ รวมหวยเด็ดเลขดังนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยเลขแม่น้ำหนึ่งมาแรงนะคะ ด้านเจ้าแม่คำนวณหวยให้อีกเน้นๆ ลุ้นรวยงวดนี้ค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ วันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนักเสี่ยงโชค แล้วก็เหล่าเซียนหวย หวังรวยสู้โควิด ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกันทั่วไปนะคะ นักเสี่ยงโชคแห่เก่ง แล้วก็ลุ้นเฮกันเย็นนี้ โดยมีเลขเด็ดหวยดังมาแรงค่ะ เลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ ไลฟ์สด ใบเลขเด็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมบอกว่ารัฐบาลไทยตัวสุดท้าย โดยงวดนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าชอบเลขสี่ ก่อนพากันไปจุดธูปเก้าดอกนะคะ กราบปู่อนันตคราชนะคะ พร้อมทั้งล้วงไหปิงปองแล้วก็โชว์เลขตำลาวงวดนี้สี่ตัว ส่วนเลขทูปก็คือ สามเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็เลขรถตู้ สี่สี่ศูนย์หก ทั้งนี้เองนะคะ แม่น้ำหนึ่งเอง ยืนยันว่างวดนี้แนวทางให้เลขก็คือ สี่ศูนย์เก้า ตัวเดียวชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามค่ะ สำหรับเลขเด็ดเชียงใหม่นะคะ ที่นักเสี่ยงโชคหาซื้อก็คือเลขโอลิมปิก สองศูนย์สองศูนย์ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ครั้งที่ สามสิบสอง เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีเลข หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ สองแปด หกแปด หกเก้า เก้าห้า เจ็ดสองแปด เจ็ดหกแปด แล้วก็ เจ็ดหกเก้า เก้าศูนย์สี่ สี่เก้าห้า ค่ะ เจ้าแม่คำนวณหวยนะคะ โหรดวงดาว เลขคู่วันก็คือ หนึ่งศูนย์เก้า เลขคู่มิตรก็คือ ห้า เลขที่ตนได้คำนวณต่อยอดในสองงวดประกอบไปด้วย หนึ่งสอง แปดสอง แปดห้า เก้าแปด เจ็ดเก้า เก้าหก เก้าห้า สองสาม สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สามหนึ่ง สองเก้า ส่วนเลขสามตัวประกอบไปด้วย หนึ่งสี่ห้า แปดหนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสาม สามห้าแปด สามสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด แปดสี่สาม สี่ห้าสาม สี่ห้าแปด สามหนึ่งแปด ห้าสามหนึ่ง และ แปดสองสาม ค่ะ เลขพุ่มพวงนะคะ ครบรอบ หกสิบ ปี เกิดวันที่ สี่ สิงหา สองพันห้าร้อยสี่ เลขมนต์สิทธิ์คำสร้อย โดยเป็นเลขเบิ้ลล้วนๆนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ เจ้าตัวบอกว่าชอบ แถมใบเลขให้ด้วยว่าสุขสันต์วันเกิด เด็กชายอนันตพร น้องบิว ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ครบ สิบสอง ปี งานนี้มีลุ้น หนึ่งสองสองหนึ่ง ค่ะ เลขวัคซีนไฟเซอร์นะคะ รัฐบาลสหรัฐนั้นบริจาคให้กับประเทศไทย เลขที่ชอบนะคะก็คือ สามหนึ่งสี่เจ็ด สามศูนย์หกแปด สามสองสองเจ็ด สองหกห้าสี่ รถลำเลียงวัคซีนจากเครื่องบินนะคะ บี เอฟ เอส ที บี ซี ศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ เลขเด็ดเจ้าโทนนะคะ แมวตะเคียนที่วัดใหม่โคกมะรุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เลข สี่เจ็ดเจ็ด ค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรท่าพุทธคุณนะคะ ศู ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขดีเจมะตูมนะคะ โดยแฟนนี้นะคะ คอหวยคอมเมนต์อาทิเลขสาม ข้างหลังออกพี่ออกชัวร์เห็นเลขสามข้างหลังนะคะกับเลขเก้า สามเก้าเก้าสาม เป็นต้นค่ะ เลขต้นกล้วยประหลาดนะคะ แทงหน่อออกมาจากดินบริเวณหลังบ้าน มีเก้าปลีแล้วก็แปดลูก มีหกลูกด้วยค่ะ คอหวยบอกว่า เก้าแปดหก หรือว่า หกหนึ่ง ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ